สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายน้ำคนสระแก้วเนาะค่ะ <laughs> ก็บ่มีคนเฮ็ดกล้องให้ยายน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ่าก็มื้อนี้มื้อนี้ยายน้ำสิพามากินผัดเส้นเนาะค่ะเนาะผัดเส้นแบบแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะเอาแบบไวๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายน้ำก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ อันมาค่ะมามากินนั่นผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวกับยายน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ขอใส่แว่นตาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันตาบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะผัดเส้นเด้อค่ะก็ผักก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะก็มีอ่าผักก็มีไอ้ถั่วงอกเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันเอ่ออิหยังก็แครอทเนาะค่ะมีแครอทแล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะเนาะเอ่อถ้าเบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวยายน้ำสิขอเบิ่งก่อนว่าสิกินเผ็ดรึบ่เผ็ดสิปรุงบ่เครื่องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยายน้ำขอชิมก่อนล่ะค่ะ <laughs> ไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าเนาะค่ะเนาะเพิ่งได้กลับเข้ามาเนาะค่ะอืมบ่ต้องปรุงแล้วค่ะบ่ต้องปรุงแล้วแซ่บแล้วค่ะสิใส่แต่บักพริกเนาะค่ะเนาะบักพริกก็กระปุกเดิมเนาะค่ะเนาะกระปุกใหญ่บักเอฟเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> กระปุกใหญ่กระปุกเดิมนะคะมักเผ็ดก็ใส่ไปหลายแต่มักบ่เผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อค่ะมันสิกินบ่ได้ <laughs> เนาะค่ะเนาะบักบักพริกอันนี้สิกินได้อยู่ดอกค่ะประมาณสองปี <laughs> สิกินได้ประมาณสองปีเนาะค่ะเบิ่งเครื่องปรุงยายน้ำเอาเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะสีสันน่ากินขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยสีสันน่ากินหลายคักหลายค่ะโอ้เว้าก็เว้าบ่ถูกแล้วยายน้ำเว้ากับหน้ากับหลังลิ้นพันกัน <laughs> อืมแซ่บหลายค่ะพี่น้องอากาศทางเมืองไทยเป็นจั่งใดแหน่เนาะจ้ะอยู่นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะเนาะมีแดดอยู่แต่ว่าแฮ่งเย็นหนาวเนาะค่ะเทิงหนาวเทิงลมบางครั้งเนาะค่ะเนาะบางเที่ยก็มีฝนอืมแซ่บแรงพี่น้องเอ้ย อืม อืม เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเบิ่ง อืมพี่น้องเบิ่ง ตาแซ่บ อืม บัดนี้น้องจัสมินก็บ่อยู่ดอกค่ะเพิ่นเข้าไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะค่ะเนาะเข้าเฮ็ดงานแต่เช้าก็ ซั่วสิเลิกก็ประมาณตีหนึ่งตีสอง เนาะค่ะ อืม ยายน้ำก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายน้ำที่เข้ามาติดตามยายน้ำเนาะค่ะเนาะยายน้ำก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ เขียนเข้ามาเล่นเขียนเข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายน้ำตอบกลับเด้อค่ะ <laughs> อือฮึ อืม อืมแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม เส้นอันนี้นะ เป็นเส้นแห้งเด้อจ้ะ ยายนํา เอาแช่น้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะให้เส้นมันอ่อนลงเนาะค่ะ เส้นอ่อนไวเด้อพี่น้องเอาน้ำอุ่นแช่ อืม แซ่บแฮงค่ะจ้ะ นกอีหยังมันมาง้อยอยู่เรือนยายน้ำ อืม มาให้โชคให้ลาภบ่ โอ้แซ่บแฮงหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> เติมท้ายด้วยขนมหวานเนาะค่ะ ขนมหวานซื้อมาแต่ร้านแขกเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นอิหยังดอก กินไปหลายอันแล้วล่ะจ้ะเหลืออยู่สองชิ้นเนาะค่ะเนาะ สิออกหวานๆเนาะค่ะเหมือน ขอโทษหลายๆด้วยค่ะเหมือนทองหยิบทองหยอดเนาะค่ะเหมือนฝอยทองเห็นไหมค่ะอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่เมืองไทยแต่ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นแบบนี้ แต่ว่ายายน้ำบ่ฮู้ดอกว่าเขาเอิ้นอิหยังมันมีชื่อของมันอยู่เนาะค่ะเบิ่งยายเด้อยายน้ำสิกินสู่เบิ่ง หวานเนาะค่ะ หวานแซ่บ อืม เบิ่ง น้ำเชื่อมเอ้า คือบ่หลุดอืม น้ำเชื่อมเนาะจ้ะ อืมย่อยปกๆ แซ่บ อืม สุดยอด อืม แซ่บแฮงพี่น้อง อันนี้ก็เบิดขนมก็เบิดนะคะ มีแต่แนวเบิดเบิดมีแต่แนวแซ่บๆเนาะค่ะ <laughs> เบิ่ง แฟนยายน้ำ เพิ่นซื้อขนมอันนี้มาให้ ยายน้ำกินเว้าปานว่ายายน้ำนี่แขวดีกระดอกระเดือแข็งคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย จักผู้ใดสิไปกินได้ <laughs> บักแอปเปิลแช่หยังดอกแช่น้ำเชื่อมมันเนี่ยแข็งๆนี่แช่น้ำตาลบ่ ยายน้ำบ่เคยกินเนาะค่ะ เบิ่งอู้พี่น้องเอ้ยดังโปกวันนึง <laughs> เบิ่ง เบิ่ง โอ้ โยนใส่โต๊ะอันใดดังโปกวันนึงแข็งจะแข็งบ่แข็งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งเว้ยบ่ได้สิไปกินได้แขวหักพอดี <laughs> เอา นอกลู่นอกทางจักหน่อย <laughs> เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะถ้ามักกะไลค์ถูกใจก็แชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ยายน้ำนะเด้อค่ะเด้อ ยายน้ำก็กราบขอบพระคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังแรงใจที่เขามา ชมคลิปน้อยๆของยายน้ำเนาะค่ะเนาะช่องน้อยๆของยายน้ำเนาะค่ะ ยายน้ำก็บ่มีอีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะมีตั้งแต่ อ่า อิหยังอะ มีตั้งแต่อิหยังก็ยายน้ำว่าสิบอกอิหยังก็ยายน้ำก็ลืมแล้วอืมจำมันเถอะ <laughs> ยายน้ำก็ฮักพี่ฮักน้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะผัดเส้นเล็กเนาะค่ะเนาะผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นน้อยเนาะค่ะเนาะแซ่บอย่างสุดๆเลยล่ะค่ะแซ่บคักแซ่บแน่ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายน้ำนะเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้ เนี่ย